สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
ตำรวจปคมครับได้เปิดยุทธการถอนขนจิ้งจอกครับเพื่อเป็นการแกะรอยแล้วก็ไปตามจับกลุ่มอดีตข้าราชการครูที่ตั้งตนเองเป็นพ่อเล้านะครับหลอกเด็กหญิงอายุต่ำกว่า 15 ปีมาขายบริการทางเพศครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณโชติมาจันคงได้ลงสนามข่าวไปร่วมปฏิบัติการถอนขนจิ้งจอกด้วยนะคะคุณโชติมาเล่าให้เราฟังแบบนี้ค่ะว่าการที่ข้าราชการครูเนี่ยผันตัวมาเป็นพ่อเล้าแล้วนะคะแต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือข้าราชการระดับสูงในพื้นที่รวมถึงนักการเมืองท้องถิ่นในกาฬสินธุ์ก็เป็นผู้ใช้บริการเด็กเหล่านี้ด้วยลงสนามข่าวกับคุณโชติมาจันคงค่ะ
ช่วยเหลือให้ความสะดวก หรือคุ้มครองการค้าประเวณีของผู้อื่น
ใครเลยผมไม่
ถุงยางนี่ผมก็ไว้ใช้ของผม ผมก็มีอารมณ์ผมก็มีความต้องการทางเพศอยู่ ยาอาหารเสริมสำหรับ
อาหารผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
แรงเท่าไวอาก้าไหมหรือว่าแรงกว่า
น่าจะไม่ถึงหรอกจริงๆไม่น่าเอาไปหรอกมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับการค้ามนุษย์น่ะ
เช็คเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
อยู่บ้านเปิดไฟมีรถอยู่
เมื่อคืนส่งเข้านอนเรียบร้อยแล้ววันนี้ตัวน่าจะอยู่
ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์บุกรวบตัวอดีตข้าราชการครูคาบ้านพักหลังตั้งตัวเป็นพ่อเล้าติดต่อเด็กนักเรียนหญิงอายุต่ำกว่า 15 ปีให้กับแก๊งเพื่อน3เกิร์ลที่เป็นอดีตผอ.โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และร้อยเอ็ด
ช่วยเหลือให้ความสะดวกหรือคุ้มครองการค้าประเวณีของผู้อื่น รับผลประโยชน์ไม่ว่ารูปแบบใดจากการค้าประเวณีของผู้อื่น
อันได้ดูเขาค้นอะไรก่อน
ถุงยางนี่ผมก็ไว้ใช้ของผม ผมก็มีอารมณ์ผมก็มีความต้องการทางเพศอยู่
ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไร ดีแล้ว
ที่จริงไม่น่าเอาไปหรอกมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับการค้ามนุษย์น่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าที่เขามีลิสต์อยู่ว่าเขาจะต้องมาค้นหาพยานฐานอะไรนะ อะไรเดี๋ยวพี่ชี้แจงให้ผมฟังเท่านั้นเอง แล้วเราร่วมมือกันได้เสร็จเร็วๆโอเคไหมครับ
ผมเข้าใจอยู่แต่ผมไม่อยากเดินทาง
ไม่เป็นไร
ไปอยู่วัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
จะไปอยู่วันที่7นี่
ก็เดี๋ยวช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นอันนี้ว่าแก้ทีละเรื่องก่อน นะโอเคไหมครับ
จากนั้นรองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ยังลงพื้นที่ขยายผลต่อถึงเครือข่ายผู้ใช้บริการที่มีค่านิยมทางเพศกับเด็กอายุ 13-17 ปี พบว่าหนึ่งในนั้นเป็นนายกเทศมนตรีตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เราตรวจสอบข้อมูลของนายกเทศมนตรีตำบลนิคมพบว่ามีสำนักงานทนายความเป็นของตัวเองและมีผลงานทำคดีปู่วัย 66 ปีข่มขืนหลานแท้ๆวัย 11 ปีตั้งครรภ์นอกมดลูกเสียชีวิตทนายความเผยพยานหลักฐานไม่เพียงพอผลผ่านนิติวิทยาศาสตร์ชี้ชัดไม่ถูกกระทำชำเราจนศาลกาฬสินธุ์ยกฟ้องคดีได้สำเร็จ การทลายแก๊งค้ามนุษย์รายใหญ่แห่งกาฬสินธุ์เริ่มตั้งแต่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาตำรวจปคม.จับกุมนางสาวสุพิญญาหรือโลส หัวหน้าแก๊งค้าประเวณีเด็กหญิงรายใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ หลังโพสต์หางานให้เด็กต่ำกว่า 18 ปีผ่านทวิตเตอร์และไลน์ จากนั้น 11 พฤษภาคมตำรวจขยายผลจับกุมเยาวชนหญิง 6 รายในกาฬสินธุ์ทำหน้าที่เป็นแม่เล้าจัดหาเด็กมาขายบริการทางเพศ ตำรวจขยายผลเพิ่มเติมจนพบว่าอดีตข้าราชการครูเกษียณและเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมของจังหวัดกาฬสินธุ์สบโอกาสใช้ตำแหน่งหน้าที่ชักชวนเด็กนักเรียนหญิงอายุต่ำกว่า 15 ปีมาใช้บริการทางเพศโดยได้รับเงินค่าจ้างนายหน้าธุระจัดหาครั้งละ 200-300 บาท นอกจากนี้ข้าราชการครูคนนี้ยังเปิดบ้านพักของตัวเองเป็นสถานที่ค้ากามให้กับลูกค้าของตัวเองอีกด้วยซึ่งเป็นข้อมูลในทางสืบสวนพบว่ามีเด็กในสังกัดถึง 30 คน กระทั่งวันที่ 25 กรกฎาคมอดีตข้าราชการครูถูกจับกุมฐานเป็นธุระจัดหาก่อนผู้ต้องหาขอประกันตัวในชั้นศาลสู้คดีส่วนสำนวนการสอบสวนอยู่ในระหว่างชั้นพิจารณาของพนักงานอัยการแต่อดีตข้าราชการครูค้ากามคนนี้ยังมีหมายจับอีกหลายคดีจึงทำให้วันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจปคม.นำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมาย 6 จุดเพื่อจับกุมอดีตครูอีกครั้งในความผิดฐานค้ามนุษย์สนองความใคร่ของผู้อื่นกระทำการด้วยประการอันเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากเด็กของศาลอาญาอีก 3 หมายจับ ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่พบว่าบ้านของอดีตครูค้ากามคนนี้เป็นบ้านลักษณะชั้นเดียว พบห้องนอน 3 ห้อง ภายในจะมีผ้าขนหนูและอุปกรณ์เสริมสำหรับการมีเพศสัมพันธ์จำนวนมาก และยังพบว่ามีหน้ากากอนามัยของเด็กที่ใช้แล้วรวมอยู่ด้วย เราลองพิมพ์ค้นหา Key Message ตามที่ได้รับข้อมูลมาในแอปพลิเคชันหนึ่งในโซเชียลมีเดีย พบว่าภาพคลิปวิดีโอของเด็กนักเรียนหญิงและนายอุทัยที่ถ่ายกันภายในบ้านของอดีตครูมีอยู่หลายคลิป ตำรวจปคม.ยังสอบสวนเด็กพร้อมสหวิชาชีพก่อนพบว่าเหยื่อค้ากามของอดีตครูนำเงินที่ได้จากการขายบริการนี้ไปเล่นการพนันออนไลน์และในการขายบริการแต่ละครั้งจะแบ่งค่าตัวให้กับนายอุทัยครั้งละ 200-300 บาททุกครั้ง และนอกจากนั้นตำรวจปคม.ยังได้สืบสวนขยายผลจับกลุ่มผู้ที่มาซื้อบริการทางเพศเด็กนักเรียนหญิงในสังกัดของอดีตครูคือ นายกเทศมนตรีตำบลนิคมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์และข้าราชการโรงพยาบาลรัฐจำนวน 2 ราย และในจังหวัดร้อยเอ็ดคืออดีตผอ.โรงเรียนจำนวน 3 รายในความผิดฐานพรากกระทำชำเราอนาจารเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้ง 6 รายนี้ใช้สิทธิ์ให้การปฏิเสธทั้งหมด
ก็ถือว่าก็มีอยู่นะครับก็แต่ว่าเพิ่มขึ้นมากไหมเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้นะครับคือต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งก็คืออัตราโทษที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกระทำความผิดเรื่องพวกนี้จะมีอัตราโทษที่ค่อนข้างสูงนะครับจำคุก15 ปี 20 ปีอย่างเงี้ยครับ กรณีถ้าเกิดกับเรากระทำชำเรากับเด็กเนี่ยอายุไม่เกิน15 ปีนะครับอัตราโทษจำคุกเนี่ย5-20 ปีนะครับแล้วก็ยังมีข้อหาเรื่องของพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีอันนี้จำคุก3-15 ปีนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของพรบป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์อีกอันนี้จำคุก 4-12 ปีก็เลยอยากจะเรียนอุทาหรณ์ไว้กับพวก ผู้ที่มีรสนิยมแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่คิดว่าจะทำตัวเป็น คนจัดหาหรือหาประโยชน์จากการ หาจัดเด็กพวกนี้นะครับต้องบอกว่าอัตราโทษสูงมากครับเรื่องของการ มีเพศสัมพันธ์กับเด็กพวกนี้นะครับหรือว่าคิดว่าจะตั้งตนเป็นพ่อเล้าแม่เล้าในการหาผลประโยชน์จากเด็กนะครับ อัตราโทษเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับรุนแรงนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ขอให้เป็นพึงสังวรไว้ว่าถ้าจะทำอะไรก็ให้คิดซะก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของตำรวจเองเนี่ยเรายืนยันว่านะครับโดยเฉพาะกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยเรายืนยันว่าเราจะดำเนินการติดตามจับกลุ่มกลุ่มที่ให้บริการอย่างนี้รวมถึงตัวผู้ใช้บริการด้วยนะครับอย่างทำอย่างเต็มที่ครับ
ปัญหาการข่มขืนค้าประเวณีและค้ามนุษย์ในปัจจุบันมีเกือบ 1,000 รายต่อปีเฉลี่ยวันละ 2 คนคิดเป็นร้อยละ 11.3 จากข้อมูลของมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี พบว่าผู้ถูกกระทำที่ตกเป็นเหยื่อจะอายุน้อยลงทุกทีหนึ่งในนั้นเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำอนาจารมีอายุเพียง 10 เดือนเท่านั้น
สถิติน่าตกใจมากก็คือ เด็กที่ถูก ข่มขืนนะอันดับหนึ่งเนี่ยอายุเพียง 10-15 ปี อันดับหนึ่งนะอันดับสองเนี่ย คือ 15-20 83 คนนะที่มูลนิธิเรารับเรื่องราวร้องทุกข์ เด็ก5ขวบไม่ถึง10ขวบอ่ะ5ขวบถึง10ขวบ80กว่าคน นะคะที่ถูกข่มขืน สิ่งที่สำคัญเนี่ยสรุปว่าภาครัฐเอกชนประชาชนและสื่อมวลชนเนี่ยต้องมีส่วนร่วมกัน สื่อมวลชนเนี่ยอย่างเงี้ยดีนะคะเราช่วยประชาสัมพันธ์กัน ดีมาก เราต้องประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าสังคมในปัจจุบันนี้มันคืออะไร มันปัญหามันไปทิศทางไหนแล้ว บางทีมูลนิธิเราแถลงข่าวหรือให้ข่าวเราต้องการให้เห็นว่าขนาดนี้สังคมมันเลวร้ายขนาดนี้นะเนี่ยสังคมอย่างนี้รับได้ไหมรับได้ไม่ได้ นะฮะคนที่เป็นอดีตครูอ่ะ กระทำกับเด็กอย่างเงี้ย นะคะ มันไม่ได้เลยเป็นสิ่งที่เลวร้ายและตัวยังสอนศาสนาด้วย นะคะอันอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยทั้งมีการมาตรการป้องกันและปราบปรามนะคะปราบปรามผู้กระทำความผิดแต่ปราบปรามอย่างเดียวเราไม่มีป้องกันก็ไม่ได้ นะคะแล้วก็ต้องประเมินผลกลับมาด้วยป้องกันปราบปราม นะคะแล้วก็ดำเนิน ประเมินผลว่าการป้องกันเนี่ยมันได้ผลแค่ไหนอะไรเงี้ยการมีส่วนร่วมสำคัญยิ่ง นะคะหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยจะต้องมีนโยบายชัดเจนนำไปสู่การปฏิบัติ ให้แต่ละกระทรวงที่ดูแลสังคมเนี่ยมาร่วมกันและให้ประชาชนมีส่วนร่วม ให้ประชาชนมีงบประมาณเข้ามาอบรมให้ความรู้ตรงนี้สำคัญนะคะ
สำหรับสถิติการเข้าช่วยเหลือคดีค้าประเวณีค้ามนุษย์ของมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีย้อนหลัง 3 ปีพบว่าช่วงอายุเด็กที่ถูกข่มขืนมากที่สุดอันดับหนึ่งคือมีอายุ 10 ถึง 15 ปีร้อยละ 35.36 อันดับ 2 อายุ 15 ถึง 20 ปีร้อยละ 24.56 และอันดับ 3 อายุ 5 ถึง 10 ปีร้อยละ 11.47
ติดต่อจนได้คุยกันว่าเราต้องการเด็กเขาก็เอาเด็กมาส่ง
โชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าว
จังหวะที่เขามาส่งเขามาสองคน
รายงาน
เอาเด็กมาสองคนได้เหยื่อสองคน
ทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube หรือว่า Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ ตัวจริงสนามข่าว กลับมาเจอกันใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มตรง ช่วงนี้เรา2คนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ